ครับสอนการใช้งานตู้เซฟ leeco นะครับรุ่น ss-pk นะครับตัวนี้วิธีเปิดนะครับก่อนอื่นเลยเรากดดอกจันนะครับแล้วก็เข้ารหัสตัวนี้ได้ตั้งที่57522นะครับกดสี่เหลี่ยมนะครับ จะขึ้นคำว่า good นะครับจากนั้นก็บิดกุญแจนะครับวิธีเราจะตั้งรหัสนะครับข้างในมันจะมี ตรงนี้นะครับจะมี M อยู่ นะครับเราหาเหล็กนะครับแหลมๆนะครับแทงเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ นะครับนี่ครับกดเข้าไปจะดังติดๆจากนั้นเราก็มาตั้งเลยนะครับตั้งโค้ดได้เลยตอนนี้ผมจะตั้งเป็น1 2 3 4นะครับแล้วก็ยืนยันด้วยสี่เหลี่ยม นะครับจะมีเสียงตืดยาวนะฮะจากนั้นก่อนเนี่ยมันจะขึ้นรหัสล่าสุดจากนั้นนะครับเอาให้ชัวร์เราบิดกุญแจก่อน นะครับแล้วเราก็มาลองรหัสเลย นะครับอ่ะ1 2 4แล้วกดสี่เหลี่ยม นะครับถ้าขึ้นกู๊ดก็ใช้งานได้จากนั้นถึงปิดตู้จริง นะ
ครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Kingdom Pilot นะครับ leeco Taiyo Chubb Wingsun President Demo Sure นะครับตู้เซฟเปิดไม่ออกนะฮะลืมรหัสกุญแจหายหรือแบตเตอรี่หมดนะฮะหรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับการตั้งรหัสนะฮะทั้งระบบหมุนระบบดิจิตอลนะครับเราก็ยินดีให้คำปรึกษาหรือโทรมาสอบถามโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะฮะข้อมูลตู้เซฟที่ลูกค้าสนใจนะฮะติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ 0897885858 ครับหรือทาง LINE ครับ ID Line พิมพ์คำว่า Safe House นะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะครับคลินิกตู้เซฟโดยช่างเฮงนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์นะครับเกี่ยวกับการใช้งาน ตู้เซฟได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ